สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิวแอปหาเงินเข้าบัญชี True Money Wallet นะครับแอปนี้เนี่ยมีชื่อว่า Go Diary นะครับ เป็นแอปแนวทำภารกิจเก็บสะสมเหรียญเนาะ ก็สำหรับแอปนี้เนี่ยผมเคยทำการรีวิวไปแล้วนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รู้จักกับแอปนี้เนาะ สามารถลองดาวน์โหลดไปเล่นดูได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์สมัครหรือว่าลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ที่คำอธิบายคลิปนี้เลยนะครับ ซึ่งหลังจากที่เพื่อนๆโหลดมาเสร็จเนี่ย เพื่อนๆก็จะต้องมาทำการ ล็อกอินเข้าสู่ระบบก่อนนะครับ เพื่อนๆก็กดล็อกอินเข้าสู่ระบบ ซึ่งแอปนี้เนี่ยเขาจะมีช่องทางในการเข้าสู่ระบบอยู่ 3 วิธีนะครับ วิธีแรกก็จะเป็นการเข้าสู่ระบบด้วยบัญชี Facebook ของเรานะครับ ส่วนอันที่ 2 ก็จะเป็นการเข้าสู่ระบบผ่านบัญชี Google ส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นการเข้าสู่ระบบผ่าน เบอร์มือถือเนาะ เพื่อนๆสามารถมากดตรงนี้ได้นะครับ ถ้าใครที่อยากจะใช้เบอร์มือถือในการล็อกอินก็แค่กรอกเบอร์มือถือนะครับ แล้วก็กดรับรหัส OTP แค่นั้นเองเนาะ โดยส่วนตัวผมก็ใช้การเข้าสู่ระบบแบบนี้เหมือนกันนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เพื่อนๆนะครับทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก่อนอื่นเลยเนาะก็ให้เพื่อนๆกดมาที่หมวดที่ 2 ตรงนี้ก่อนนะครับ มันจะเป็นศูนย์รวมของการทำภารกิจ ซึ่ง สิ่งแรกที่เพื่อนๆจะสามารถทำได้ก็คือการมากดล็อกอินตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะรับเหรียญแบบฟรีๆเนาะนี่แบบนี้นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับเลื่อนลงมาในหมวดของภารกิจผู้ใช้งานใหม่ตรงนี้ให้เพื่อนๆมาไล่ทำให้หมดเลยนะครับ เราก็กด go เนาะเพื่อไปทำภารกิจต่างๆนะครับแต่ละภารกิจเนี่ยมันจะสามารถทำได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นเนาะสำหรับภารกิจผู้ใช้งานใหม่นะครับ เพื่อนๆทำให้ครบทุกอันเลยเนาะแล้วก็หลังจากทำครบแล้วเนี่ยก็ค่อยมาไล่ทำภารกิจรายวันต่อ นะครับผมซึ่งแอปนี้เนี่ยก็ถือว่ามีภารกิจให้เราทำเพื่อหาเงินเนี่ยเยอะมากๆเลยเนาะแล้วก็ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวการถอนเงินให้ดูนะครับซึ่งตอนนี้ผมมีนี่นะครับมีเหรียญอยู่ประมาณ32ล้านเหรียญเนาะตีเป็นเงินไทยประมาณ321บาทนะครับผมก็จะกดเข้ามาแบบนี้เลย โดยในส่วนของช่องทางการถอนเงินของแอปนี้นะครับก็จะมี True Money Wallet นะครับแล้วก็เติมเงินมือถือจะมีอยู่2หมวดแบบนี้เลยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเนาะว่าเพื่อนๆจะเลือกเติมแบบไหนนะครับแต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมก็แนะนำเป็น True Money Wallet นะครับน่าจะเป็นช่องทางที่ยอดนิยมที่สุดแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆเนาะโดยการถอนเงินขั้นต่ำเนี่ยแต่ละคนมันจะไม่เท่ากันนะครับคือ ตอนแรกเนี่ยมันจะมีการถอนเงินขั้นต่ำอยู่ที่ 1 บาทเนาะก็ถ้าเราถอนไปแล้วเนี่ยเราจะต้องมาถอนอยู่ที่ 10 บาทนะครับนี่ ตอนแรกตรงนี้ของผมมันจะเป็น 1 บาทเนาะแต่ว่าตอนนี้มันถูกปรับเป็น 10 บาทละ โดยที่ถ้าเราจะถอนเงิน 10 บาทเข้าบัญชี True Money Wallet เราก็จะต้องมีเหรียญเนี่ย1ล้านเหรียญนะครับแบบนี้เลย โดยวิธีการถอนเงินเนี่ยก็ง่ายๆ แค่เพื่อนๆเนี่ยมากรอกเบอร์ True Money Wallet ของเพื่อนๆตรงนี้นะครับผม หลังจากนั้นก็กดยืนยันแค่นี้เองเนาะเขาก็จะขึ้นรายละเอียดต่างๆมาแบบเนี้ยเพื่อนๆก็กดยืนยันไปนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้ว การถอนเงินเนี่ยก็จะได้รับภายใน 1-3 วันทำการ นะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมเปิดประวัติการถอนเงินของผมให้ดูเนาะอันนี้ก็เป็นประวัติการถอนเงินของผมนะครับผมนี่ก็ถอนไปทั้งสิ้นประมาณ 3-4 ครั้งละนะครับมีถอนแบบ 200 บาทไป 2 ครั้งเนาะก็จ่ายจริงนะครับสำหรับแอปนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ สนใจในการหารายได้แบบฟรีๆเนี่ยเข้าบัญชี True Money Wallet ก็ลองโหลดไปเล่นดูได้นะครับ โอเคแล้วก็ทีนี้นะครับวิธีการในการหาแต้มเนี่ยนอกจากเราทำภารกิจแล้วเนี่ยเลื่อนลงมาข้างล่างเนาะก็จะมีเป็น ส่วนเสริมด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับอันนี้ก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่เขากำหนดมาให้เนาะก็ถ้าเราดาวน์โหลดไปแล้วเราทำ quest ตามที่เขากำหนดไว้เนี่ยเราก็จะได้รับเหรียญตามนี้เลยนะครับนี่เยอะมากๆเลยนะครับสำหรับแอปเนาะถ้าใครที่ชอบในการดาวน์โหลดแอปไปเล่นเกมเนี่ยก็มาทำในส่วนของตรงนี้ได้ ได้รับเหรียญถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะเลย แล้วก็มีเป็นวงล้อด้วยนะครับ วงล้อนำโชคเนาะสามารถหมุนฟรีได้วันละ1ครั้งนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมเข้ามาหมุนวงล้อกันด้วย นี่นะครับ เราก็จะได้เหรียญแบบฟรีๆแบบนี้เลยเนาะ โอเค แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับ ในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับ ก็ถ้าคนไหนที่เป็นสายเชิญเพื่อนเนี่ย เพื่อนๆสามารถทำได้นะครับ โดยการเชิญเพื่อนเนี่ยเราสามารถได้รับเงินรางวัลเนี่ยสูงสุด 5,000 บาทเลยนะครับผมนี่เราแค่นำลิงก์เชิญของเราตรงนี้ไปแปะไว้ตาม โพสต์หรือว่าคอมเมนต์อะไรต่างๆเนาะถ้ามีคนเขากรอกลิงก์ของเราตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรางวัลการเชิญนะครับ ก็จะเป็นระดับระดับไปเนาะก็ถ้าใครที่เชิญเพื่อนคนแรกเนี่ยจะมีโอกาสได้รับ 60 บาท ถ้าเชิญเพื่อนคนที่ 2 คนที่ 3 ก็ได้รับ 21 บาทแบบนี้นะครับนี่แล้วเขาก็จะมีเขียน รายละเอียดหรือว่า กฎกติกาอะไรต่างๆ ไว้ตรงนี้เพื่อนๆสามารถที่จะอ่านรายละเอียดต่างๆได้ แล้วก็ถ้าใครที่อยากจะเชิญเป็นลิงก์เพื่อนๆก็กดตรงนี้เลยนะครับ ที่เป็นปุ่มสีส้มๆตรงนี้ แล้วก็กดคำว่า share to link นะครับ เพื่อคัดลอกลิงก์เชิญเพื่อนของเราไปแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับอันนี้สำหรับสายเชิญเพื่อนก็ลองมาทำกันดูได้ นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาอ่านข่าวกันดูสักข่าวหนึ่งแล้วกันเนาะ วิธีการในการอ่านข่าวของแอปนี้เนี่ยก็ถือว่าสะดวกรวดเร็วนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมาก แค่กดเข้ามาแล้วก็รอโหลดแบบนี้นี่แล้วก็กดรับแค่นี้เอง ทีนี้เราก็มาเลื่อนดูนะครับว่าภารกิจเราสำเร็จหรือยังนี่แบบนี้เลยนะครับผม ก็สำหรับแอปนี้เนี่ยมีประมาณนี้เลยเนาะถ้าใครที่สนใจในการหาเงินเนี่ยก็ลองดาวน์โหลดไปทำกันดูนะครับผมเป็นแอปฟรีที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆทุกคนโหลดไว้ติดเครื่องนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้เนาะเดี๋ยวผมแจก True Money Wallet ซองอั่งเปา True Money Wallet ให้กับเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะแจกเงินให้100 บาทเนาะให้กับเพื่อนๆ80 คนนะครับแจกแบบสุ่มจำนวนเงินเหมือนเดิมเลยนะครับโดยคลิปนี้เนี่ยผมขอสัก100 ไลค์เนาะถ้าคลิปนี้ถึง100 ไลค์เนี่ยก็เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ซองนี้ให้นะครับก็ถ้าใครที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้แล้วนะครับก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการจัดกิจกรรมแจกซองอั่งเปา True Money Wallet แบบนี้ต่อไปนะครับอย่าลืมนะครับครบ100 ไลค์เมื่อไหร่เดี๋ยวผมมาลงลิงก์ซองไว้ให้เนาะโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของ CHOKUN Channel ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ